เอามา
อ่ะ
ไป
เอา
เอาโยเอาไปล่างก่อน
ไปล้างก่อน
เอาถอยยังไงก็ได้
ครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวรถไถ Channel ครับผม คลิปนี้ก็ <laughs> มาดู คุณแท็กนะครับผม ทอยข้าวนะครับ แมง
เอาโย
คอกนี่บิดเบี้ยวไปเลยครับไป จัดเต็มสูบมาแล้วไป โอ้ ไม่ได้เสย <laughs> ก็ใส่ล้อตีนตะขาบนะครับผม คุณแท็กสายแบกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นเนินนะครับ ก็ผมมาเกี่ยวข้าวให้นะครับ มาเกี่ยวข้าวให้แล้วก็ รถผมมันเป็นแบบรองกระสอบนะครับ ก็ทอยขึ้นมาข้างบนนะครับ ไป ขึ้นยากไหมเนี่ย ดูทางขึ้นครับ <laughs> เครื่องยนต์8แรงครับ สูบเดียว โอ้ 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 <laughs> แม่ โอ้ <laughs> โอ้ย ซอยกันซอยกัน โอ้ แก้วแก้ว <laughs> ครับตา
เอาไว้แล้วได้สิ
ก็ว่าสิแล้วล่ะมันสิแล้ววะ
แล้วอยู่ดอกก็เขาเจ้าก็จุดอยู่
มันล่มได้เดี๋ยวนี้
ไปเกี่ยวของพญหลวงคำนี่
ค่าเขาล่มได้เดี๋ยวนี้ ครับ เหลือพอกี่ไรได้เหลือแต่เขาหกประมาณ3ไร่นี่แหละครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ
เพี้ยนว่าพี่เดียว